เป็นพี่ภาษาอะไรอะขอยืมแค่นี้ก็ไม่ได้หรอ
แต่นี่มันรถพี่ พี่จะทำอะไรมันก็สิทธิ์ของพี่ป่ะ
บริษัทพี่อะก็รวยตั้งหลายร้อยล้านรถคันละไม่กี่แสนนะพี่จะเดือดร้อนอะไร
แล้วแต่น้องจะคิดเถอะ
พี่ก๊อต พี่ทำแบบนี้หมายความว่าไง
อะไรของแกเนี่ย อยู่ๆก็มาหงุดหงิดใส่พี่
ก็จะไม่ให้หงุดหงิดได้ยังไงอะ พี่เอารถคันที่หนูขับอยู่ไปขายอะ พี่ทำแบบเนี้ยแล้วหนูจะขับอะไรอะ
แล้วยังไง รถนี่มันก็รถของพี่ พี่จะเอาไปทำอะไรมันก็เรื่องของพี่ปะ
แต่พี่ก็มีรถตั้งหลายคันอะทำไมไม่ขายคันอื่นทำไมต้องขายคันที่หนูขับอยู่ด้วย
อ๋อ นี่คือพี่ต้องขออนุญาตแกก่อนว่างั้น
ก็พี่ทำไม่ถูกอะ ถ้าพี่ทำแบบนี้แล้วหนูจะใช้รถที่ไหน
นี่แกคงคิดว่ารถคันนี้มันเป็นของแกแล้วสินะ แกถึงมาพูดแบบนี้กับพี่เนี่ย
แต่ถ้าอย่างน้อยพี่จะขายอะพี่ก็ควรจะบอกหนูก่อนปะ แล้วนี่อะไรอะขายไปแล้วไม่บอกกันไม่พูดอะไรเลย เท่ากับว่าพี่มองไม่เห็นหัวหนูเลยเหรอ พี่รู้ไหมสิ่งที่พี่ทำอยู่อะ มันไม่มีพี่น้องที่ไหนเขาทำกันแบบนี้หรอก
แต่นี่มันรถพี่ พี่จะทำอะไรมันก็สิทธิ์ของพี่ป่ะ
แต่หนูขับมันอยู่ไง เป็นพี่ภาษาอะไรอะขอยืมแค่นี้ก็ไม่ได้หรอ
แกยืมรถพี่มาจะสองปีแล้วนะ แกใช้คำว่าแค่นี้เหรอ พี่ถามจริงๆเหรอนะ แกใช้รถพี่เนี่ย แกเคยดูแลรักษามันบ้างปะ น้ำมันเครื่องยางเนี่ย แกเคยเปลี่ยนบ้างปะ ไหนจะเอาไปเฉี่ยวเอาไปชน เคยซ่อมบ้างไหม ไหนจะใบสั่งที่มาถึงบ้านพี่ก็ต้องจ่าย ประกันรถพี่ก็ต้องจ่าย พี่ถามจริงๆเหอะ คนที่เขายืมรถกันน่ะเขาทำกันอย่างนี้เหรอ แล้วแกอย่าคิดนะ ว่าแกทำอะไรไว้แล้วพี่ไม่รู้อ่ะ พี่แค่ไม่อยากจะพูดเท่านั้นเอง ไหนแกลองบอกพี่สิ ว่าตั้งแต่ที่แกยืมรถพี่ไปเนี่ยเคยมีสักครั้งไหม ที่จะทำให้พี่สบายใจอ่ะ
มันก็ดีกว่าจอดไว้เฉยๆปะ
พี่ว่า จอดไว้เฉยๆอ่ะมันยังดีกว่าซะอีก
พี่ก๊อตพี่จะพูดแรงเกินไปแล้วนะ นี่มันก็รถของพี่อ่ะพี่จะเป็นคนซ่อมเป็นคนดูแลรักษามันก็ปกตินี่ มันไม่ถูกตรงไหนอ่ะ มันก็ถูกแล้วนี่ บริษัทพี่อ่ะก็รวยตั้งหลายร้อยล้านรถคันละไม่กี่แสนนะพี่จะเดือดร้อนอะไร อีกอย่างหนึ่งอ่ะหนูก็ไม่มีเงินจะซ่อมให้พี่ด้วยพี่ก็รู้นี่ช่วงนี้หนูไม่มีงานทำอ่ะ ค่าซ่อมแค่เนี้ยก็ต้องมาคิดเล็กคิดน้อยกันด้วยเหรอ
สวัสดีค่ะคุณก๊อต สวัสดีค่ะคุณเอมมี่ พอดีว่าฉันเอารถมาคืนให้อะค่ะ
คุณไม่ต้องรีบคืนก็ได้ คุณเอาไปทำธุระอะไรเสร็จค่อยเอามาคืนผมก็ได้ครับ ยังไงวันพรุ่งนี้คุณก็ต้องไปดีลลูกค้าให้ผมนี่
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณก๊อต ฉันยืมยังไงฉันก็ต้องรีบเอามาคืนให้ นี่ค่ะกุญแจรถ
อ๋อ ที่แท้ ก็เป็นแบบนี้นี่เอง ไหนบอกว่าขายไง แล้วก็เอาไปให้ลูกน้องยืมเหรอ นี่เห็นคนนอกสำคัญกว่าคนในครอบครัวแล้วเหรอ
คิดอย่างนั้นจริงๆเหรอเอมมี่ พี่จะบอกอะไรให้นะ ลูกน้องของพี่ยืมรถพี่ไป เขาก็ดูแลอย่างดี ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไร เขาก็ซ่อมให้ได้ตลอด นี่ยังไม่รวมถึงที่เขาเติมน้ำมันให้เต็มถัง ก่อนขับรถมาคืนทุกครั้ง เราทำได้อย่างเขาบ้างไหม
ก็เขาเป็นลูกน้องปะ เขาก็ต้องทำอย่างนี้ก็ถูกแล้วนี่
ก็แล้วแต่น้องจะคิดแล้วกัน เออคุณโพนี่ครับ ยังไงก็ถ้าพรุ่งนี้จะใช้เนี่ยก็โทรมาบอกผมแล้วกันนะครับ
หลังจากนี้ฉันคงไม่ได้เข้ามายืมรถที่บริษัทแล้วล่ะค่ะ
อ้าวทำไมล่ะครับ แล้วคุณจะเอารถที่ไหนไปดิวลูกค้าให้ผมอะ
คือพรุ่งนี้ฉันจะออกรถใหม่อะค่ะ
ออกรถใหม่เหรอครับ อย่าบอกนะครับ ว่าคุณปิดดิวได้แล้ว
ใช่ค่ะ ฉันได้ดีลกับบริษัทสกินแคร์ที่เกาหลีเรียบร้อยแล้วค่ะ
โหเยี่ยมมากเลยครับคุณโพนี่ นี่อย่าบอกนะครับ ว่าการที่คุณปิดดิวได้ในครั้งนี้เนี่ยทำให้คุณสามารถซื้อรถใหม่ได้
เออ เปล่าหรอกค่ะ ที่ฉันยืมรถคุณก๊อตไป คือฉันเอาไปส่งของให้ลูกค้าค่ะ พอดีฉันขายของออนไลน์ แต่คุณก๊อตไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ฉันทำหลังเลิกงานค่ะ รับรองไม่กระทบกับงานในบริษัทแน่นอนค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ยังไงคุณก็แบ่งเวลาได้ดี
ต้องขอบคุณคุณก๊อตมากกว่าค่ะ ถ้าไม่ได้รถคุณก๊อต ฉันก็คงไม่มีวันนี้หรอกค่ะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรคุณ ยังไงคุณก็ทำงานให้บริษัทผม เรื่องแค่นี้มันก็ช่วยๆกันได้อยู่แล้วล่ะครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณก๊อต ยังไงเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ คุณโพนี่
สวัสดีค่ะ
ดิวลูกค้ารายใหญ่ก็ปิดได้แล้ว แต่ว่ายังไม่มีพรีเซนเตอร์เลยนี่สิ จะพอมีไหมนะพรีเซนเตอร์แถวนี้ หน้าตาดีดี สวยสวย อืม คนแถวนี้จะสนใจไหมนะ ผลตอบแทนมันก็ ดีด้วยสิ เห็นว่ามีคนอยากได้งานอยู่ซะด้วย เอ๊จะพอสนใจไหมนะ หน้าตาก็สวย หุ่นก็ดี น่ารักอีกต่างหาก จะพอสนใจไหมนะ โอ้ย พูดขนาดเนี้ยก็สนใจพี่บ้างเหอะพี่ก็หมายถึงเรานี่แหละ
ทำไม อยากให้ช่วยเหรอ
เอ้า ก็แน่นอนดิน้องพี่สวยซะขนาดเนี้ยก็อยากได้เป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้ววะ
แล้ว ไม่โกรธหนูแล้วเหรอ
โอ้ย เราหรือเปล่าที่โกรธพี่อะ ที่พี่พูดไปคือแค่อยากให้เราคิดได้ แต่มันก็ แรงเกินไปจริงๆนั่นแหละขอโทษแล้วกัน
อืม หนูก็เหมือนกัน ก็ ขอโทษนะ
ดีมากน้องรัก ดีละที่คิดได้ไวแบบนี้งั้นก็ พี่ก็จะมีพรีเซนเตอร์แล้วใช่ไหม
อะไร บอกตอนไหนว่าจะช่วย
ไม่รู้อ่ะก็ถือว่าเป็นค่ายืมรถแล้วกันโอเคนะตกลงตามนี้ดิวนะ
เฮ้ยอย่าพูดเอง โอ๊ยผมยุ่ง อย่าพูดเองเออเองแบบนี้ดิ
ดิว
ผีบ้าเอ้ย